มันน่ะลูกข่อยนะพี่น้อง
เน่า เลยฮะ
มันแน่ลูกข่อยนะ เฮ็ดกินให้กินพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
ข่อยอุกข่อยอ่างเด้ บ่แม่นข่อยปลาบปลื้มดีใจได้ข่อยอุกข่อยอ่าง
จักเป็นสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
หมอเฮ็ดปวงนี่สิเฮ็ดหยังกินนี่ สิพาตอนใด เฮาละว่าแกงกินสิแซ่บกว่าบ่
จดจำเอาไว้ โอ้ยกินเลย
พาไปหว่านแหน่ะจีโน่บ่
ลุงหรือว่าซิน
สบายดีป่ะลุงหรือยังลูก
สบายดีป่าลุง
จีโน่
สบายดีป่ะลุงสบาย
กำลังสิเฮ็ดหยังบอกป้าลุง
กำลังสิตำแจ่ว
กดนะเพื่อนนวลนวล
เขาซอยเจ
น้ำหนัก74 75
ตำพร้อมพริกเลยเด่นตำพร้อมพริกเลยเด่น
บ่
มาซอยใส่
ตำบักพริก ตำบักพริกก่อนลูกจังซอยลงใส่ อย่าใส่ปานนั่นใส่พอแต่มันหอม เมนูหยังแหน่นี่บอกป้าลุงดู
ปิ้งปลา อิหยัง จืนไข่บ่หรือหยัง
ฮะ
เดี๋ยวอย่าพาวตำ เก็บอันนั้นก่อนลูกเก็บอันนั้นก่อน หมวดออกมาแล้วพับลง
อิหยังก็หนูลืมเนี่ยสิอิหยังว่าอันนี้นะ
ตุนไข่
เออไข่ตุ๋น บ่แม่นตุ๋นไข่ไข่ตุ๋น ไปแล้วไข่ตุ๋น
เออลงไปนั่นแหละแล้วก็ เอาขึ้นข้างไว้นี่ <coughs> จังบ่กินโอเค
ไข่ตุ๋น คั่วก็อยากซิ่วหกจักหน่อยเนาะ
โอ้ โหมันหกมึงก็จัดการติ
จิโน่เอาขึ้นมานี่
อย่า
อยู่นี่รับประทาน อิหยังได้งง
มันคือมัววะกล้องนี่วะ ปิ้งปลาตำแจ่วแล้วก็สิผัดเห็ด มาม่าไผนี่ กระสอบยังนี่ลูกนี่ หึ เออกระสอบข้าวปุ้นแห้งนะบ่นี่นะ ใช่ไหม
น่าจะใช่
พี่น้องไปเทถิ่มมันนี่พี่น้อง
เพราะเฮาก็บ่ฮู้
เทถิ่มอยู่นอก ยานางบ่นี่เลยยังวะ
ปลาแดกอยู่ใช่บ้านนี่ อ้าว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 ปลาแดกเบิด อ้าว
ถ้าใครไปถึงไหน ถ้ารักว่า
เพราะ ตามแจ่วพริกดิบใส่ปลาแดกอยู่
เอาออกมาใส่ถ้วยโลด
ใส่เป็นนัวไหน
จีโน่น่ะเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเด้อป้าลุงเอ้ยสิบอกให้ฟัง ก็ขอบคุณคุณป้าใจดีทางกรุงเทพหลายๆเด้อที่ซัพพอร์ตน้องจีโน่แล้วก็น้องทิว
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าขอบคุณยาย
เป็นแนวใดแม่ใหญ่นะ
บ่ได้ถาม
แม่ใหญ่น้องทิมแล้วก็บ่ค่อยสบายแล้วไปหาหมออยู่เดี๋ยวนี้ พี่น้องอาจสิยังบ่ทันเห็นนะเพราะว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปทางเป็น
ไข่เขาใส่จะเป็นนัวอะไรนี่
หึ
ใส่
มึงใส่ลงไปเลย
อืม
มาใส่อันน้ำปลาแดกนั่นตัวใดถามประเทศติ
ป้า ประเทศ ป้า ใส่ปลาแดกปรุงนี่หรือว่าปลาแดกกันนั่น
ปลาแดกกันนะเด้ปลาแดกกินเงินมาให้นะ
ตัวใดวะ
ทำเนื้อไอ้โลดตู้นี่
ตัวใด
นี่ว่าให้ลูกนี่เป็น
ตัวใดอันปุกสีแดงๆนี่
ยกขึ้นมา
นอนในลาย
แม่น
บ่อ้วนใส่อันนี้
งามๆนะ
ใส่ปลาแดกปรุงนะหน่อยหนึ่ง
เรียบร้อย
นอนเลยล่ะ
ครับ เดี๋ยว
ปุ๊กตัวใดเดี๋ยวนี้
ปุกแดงๆสี่เหลี่ยมนี่ตัวนี้
เออตัวนี้แล้วนอนคือกัน
เอออยู่ด้วยกันป่าเอ้ย
นอนคือกัน ข้าวนี่เสียยังนี่
ไม่รู้
<coughs> เข้ามาโลด ประจำการ
คือบุมีน้ำเลยวะ
เอาถ่านใส่จิโน่ จิโน่ถ่านใส่เตาเดียวเด้อ
คือบุมีน้ำ
นอนนะอ้วนกูขี้เดียดได้เศร้าเศร้าเศร้า กูขี้เดียดนอนกูเห็นแล้วกูสิหัก เฮ็ดเป็นทุกอย่างจีโน่นั่น บ่ได้ยาก สั่งให้ปิ้งปูปิ้งปลาเฮ็ดอยู่ให้กินอุ้ยปิ้งไก่แต่เฮิงบันไดว้าวมาดู
เขาบริสุทธิ์เลยนะ
วาน
ฮะ
ตุกตัก
จีโน่
นุ่มเลย
อุ่นดูปิ้งไก่นี่
เมื่อเรากินมัน
เศร้าบ่กินตอนนี้ สิไปกินตอนใด
คนทำไม่คนทำมากมันจะมาหอดอย่างนี้
เด้นะเอาไปข้างขึ้น เออไปอุ่นนี่ เออ โอ้ยุงนี่เนาะ อืม คือบ่ต้มก่อนบ่เห็ดปวกนี่ ลวกก่อน เพื่อสิมาผัด
ลุงเสร็จหรือยังลุง เอาน้ำให้หน่อยแคลอนหนึ่ง
ยามมันบ่สุก
ทีนี้มันต้มเฮ็ด
มันไม่ยากเลยใช่ไหม
ลืมไปว่าบ่ได้กินข้าวตอนเที่ยง มีอะไรกินเลย ยากินก้อยนางบนแมลง เบื่อกับยัก
หิวข้าว หิวข้าวตั้งแต่ไปส่งสการ
คือบนนั่นแหละ ข้างเลย มันแตกวะ
มันฮ้อนแล้วบ่จักจีโน่ พี่นกจับไปหน่อยไก่นี่ นั่นๆๆๆ ไปเข้าคอกนะทั้งแม่ทั้งลูกมานาน ไปโยนขึ้นคอกนั้น กูจักคอกจักอันโลกแน่อู้กูนายสูเด
ให้จับอยู่คู่มือเป็นอาทิตย์
เดี๋ยวก็สิคือไก่ตัวนั้นอีก
หม้อจะไหม้แล้วจ้ะ
มันบ่ไหม
เว้าเป็นพี่น้องเอ้ยมีเด็กน้อยอยู่ผู้เดียว เว้าเป็นขนาด
ร้านทรายประดา ประดาก็จะซื้อไปกินไปยาประดาเนาะ ร้านลายผู้
ที่สำคัญกะพี่ดา ร้านอัน ร้านบักซินหั่นแหละพี่ดา ผู้ที่เลาบ่มีผัวน่ะ มันบ่เป็นตาแพงเนาะ ผู้หญิงบ่ เป็นตาแพง
เราบ่ฮู้ว่าแจ่วมันเป็นรสชาติแนวใด
น่าสงสาร
มันก็ยังบ่กินยังเป็นพระอี
ใส่มึงใส่น้ำปลาแล้วนะ
เอานะแซ่มันจะใส่ปลาเด็กตัวนี้
โอ้ยอย่าสุมาว่าเอานอนนะ
น้ำเยอะจัด
ซินน้ำปลานะใส่นิดนึง นี่
พอแล้วมันสิเค็ม
มึงกินแจ่วจ้ะ ไม่ต้อง จ้างแบบกินด้วยหรอก
มึงดูผักหอมมึงหะนะ กูกลัวมากเลยตอนผักหอม
ต่อไปกูอยากมันขวางลงก่อนเดี๋ยวกินนี่ค่ะ
เตรียมเห็ดมาจิโน่ เอาผ้าโตกไปไว้หาลูก
เอาก็รสดีมาหน่อยเนาะเอ้ยหอเนาะ เมนูนี้จะขอทำหวานนะจ๊ะทำเห็ดน่ะ
พี่น้องนี่คืออาหารแลงของเฮาสิผัดเห็ดปวก นี่ไงเห็ดปวกออก อ้วน บ่าวซินไปเก็บบ่อนที่มึงเก็บกับพ่อเด้
บ่ต้องเห็นนะ
เออในกอไผ่น่ะที่กูหมุดเข้าไปนะ มันออกอีกแล้วนี่
เอารสดีไหมใส่แล้วเนาะ
มันกำเริบอีกแล้ว
สิผัดเห็ดปวกพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ขอบคุณมากมายเลยนะฮะ